ครับปรับภูมิทัศน์ สร้างฉาก การทำหนังหรือละครหรืออะไรนะฮะมันยากตรงฉากนะฮะที่ให้เข้าบรรยากาศ นะฮะอันนี้ก็กำลังปรับภูมิทัศน์นะรถไถมาถ่าย2 วันนะฮะ สร้างกองฟาง นะครับ นี่เป็นน้ำ นะฮะอันนี้ขุดเป็นบ่อน้ำเต็มน้ำใส โอ้ยาวไปนู่นเลย ยาวเต็มที่เลยนู่นอันนู้นก็ฉากหนึ่ง นะฮะอันนู้น ค่อนข้างจะใหญ่สักนิดนึงนะฮะเคลียร์เดินไปดูอันนี้ก่อนเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆความคืบหน้านะครับที่เพชรไทยแลนด์ จะสร้างเรือนไทยครับสร้างเรือนไทยกับเรือนก็ต๊อบบ้านโบราณ ระหว่างกึ่งกลางสองหมู่บ้านนี่ฮะกับหมู่บ้านนู้น ค่อนข้างที่จะ ต้นไม้ทยอยมาปลูกฮะ กำลังคืบคลานโต เต็มพื้นที่ที่ตายก็มีที่ยังก็มีอยู่ เดี๋ยวสั่งมาอีก100 กว่าต้นฮะต้นใหญ่กว่านี้นะกำลังมาปรับปรุงทำที่นี้เสร็จก่อน ทำป่าดิบๆนิดนึงนะฮะ